แล้วเพื่อน
เหี้ย
โอ้เสียงไม่ค่อยดังเลย
กระเตอร์
ก็กลัวกูมันกระดังอยู่นะ
ต้องอยู่เนี่ย
ปรับ เออ
ได้ยินไหมหันนี้ได้ยินไหม
เออเสียงปกติมันดังมาก
ได้ยินอยู่ยังได้ยินอยู่ยังได้ยิน
ได้ยินดิ กู
อ๋อโอเค
เฮียเกียร์เกียร์เฟี้ยวอะแล้วเล่นไงไอ้เฮีย
ไม่รู้จะไปรู้ไหมอะ
เฮียกูไม่ดูไปด้วยนะเนี่ยไม่ได้ดูมาก่อนด้วยเนี่ย
มันบอกให้เอา
กระโดดไม่ได้วะ
item ใส่ pallet อะ
ไอ้ยต้องซื้อไฟฉายเหรอ
ไก่โอ๊กไงกูซื้อไก่โอ๊กมาแล้วเนี่ย
ไม่เอา item ใส่ pallet
ไก่โอ้ซื้อไม่ได้เรามีตังค์ร้อยเดียวเอ้ยไอ้ที่เราซื้ออะไรไปอ่ะ
ฮะกูซื้อไก่โอ๊กไปเพื่อน
เฮ้ยมึงซื้อไก่โอ๊กได้เลยเหรอ
เออ
อ๋อเชี่ยทำไมล็อบบี้โดนมันไก่โอ๊กร้อยดีวะ ของกูมันร้อยสามสิบวะเมื่อกี้เนี่ย แล้วไปไงอ่ะ
ไม่รู้ เข้ายานแล้วเข้าเข้าเข้ารถดิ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 
ข้างล่างนี่
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เช่เข้ารถเหรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เยสเฮียอะไรไปดิไปดิไปดิ
อ๋อก็ต้องกดมันต้องกดค้างมันต้องกดค้าง
ต้องกดค้างไอ้เหี้ยต้องกดค้าง
เฮ้ยปูนปูน
เฮีย
สไวออบเจก
แล้วมันให้กูอะไรอะ
เฮีย
ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรอ่ะไอเด็กเด็กอะไรสามวันอ่ะ
object ที่ยังมีชีวิต
เฮีย
toxic
มีมีพิษด้วย
อ๋อไอไอมันมันให้มัน
ไม่มึงจะไปอันไหนมันบอ
แปลแปล
มันให้มันให้เราเลือกด่านมันให้เรา
กว่ามึงจะไปอันไหน
ให้เลือกดิ
เลือกด่านไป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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เอาไหน
มึงจะไป
กูกู
เอาไหนเอ้ย
อันไหน
แป๊บแป๊บแป๊บ
ขวาขวาเงินเยอะนะเว้ย ขวาเงินเยอะนะ
แป๊บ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 กูปรับเสียงเกมก่อนที่เสียงเกมดัง เอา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 ซ้ายก่อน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 ไปรู้ไปไป
ขวากันเยอะแต่อันตราย ไม่สาร toxic นะนนท์
เออไปเรียนรู้เกมก่อนเพื่อนไปเรียนรู้เกมก่อน
toxic มันหมายถึงอยู่มันอยู่ได้แป๊บเดียวว่า toxic อะ
อ่าถ้างั้นไปขวาแล้วกดค้าง อ่าไปขวาแล้วไปขวาไปขวา โหลดนานแค่วะ
เออ
เฮ้ยโหลดนานยังวะ
หยุดไหม ไม่รู้เหมือนกันบ้าน
มึง
เฮ้ยเกมมายังอ่ะเฮ้ยมันจอกูดำวะ
ยังไม่
จอพวกกูไม่ดำนะจอกูกลมนะ
เอ้ยนี่ไงมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
ไปมาแล้ว
มาแล้วเว้ยเว้ย
มีเก้านาทีเว้ย
เฮ้ยลงรถลงรถลงรถ
เอ้ยอะไรอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
current time เก้านาที auto departure ยี่สิบสี่นาที
แล้วเวลากูดูไงอะ
มันต้องเปิดก่อนมันต้องกดเปิดก่อนเอ้ยออกไปแล้วนะว่าไปแล้วกูไปแล้วเหี้ยไปแล้ว
ไม่รู้ เปิดไง อ๋อไอ้เหี้ยเวลา
ไม่มันเกมนี่คือให้ทำเราทำ
เวลาเวลานะเอ้ยมึงมามามานี่ก่อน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 นี่มานี่ก่อนนี่
ไหนไหนไหน
มามาทำความเข้าใจกับกูก่อน
ไม่มีชื่อคนเลยนะเหี้ยโคตรเหี้ยเลยสัส
อ่ากูเท่าเท่าความความเข้าใจกูนะก็คือเรามีเราเรามีเวลาถึงเที่ยงคืนด้วย
เฮ้ยเวลาเดินเร็ว
อ่ะตอนนี้คือสิบโมงแล้วใช่ไหม
เข้าใจปะ เออตอนนี้สิบโมงแล้ว
ไม่ถ้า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 เที่ยงคืนปุ๊บมันไปออกมันออกเอง
อ่าใช่ใช่ใช่ถ้าเที่ยงคืนมันออกเองเอาเราเราต้องหาเราต้องหาทรัพยากรเพื่อนไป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 
มันวิ่งมันวิ่งมีเหนื่อยไหมเนี่ย
มี stamina อยู่ด้านล่างไง
มีดิที่ออกข้างล่างไง
อ๋อ
แต่หลุดเร็วมาก เกมยาอ่อนโดดไม่
วิ่งเกมไม่ดีว่ะ
ไปไปไป
ได้ไอ้สัตว์
เกมเกมเออแต่เกมมันยาวเลยกระโดดไม่ได้ว่ะ
ไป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  เอาละอุ้ยไอ้เหี้ยมึงมึงรู้ เสียอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอะไร
เสียอะไรมึงรู้ไหมกูนึกถึงเกมอะไร
เฮ้ยเกมกันนะเว้ยเล่นไม่เป็นนะเว้ยเหี้ย
อันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอัน
เล่นกับมันดีอ่ะ
บอร์ด broadcast คืออะไร
นี้อะไรอะ
broadcast คืออะไรอ่ะฮัลโหลฮัลโหล
เอ Podcast for tourists
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ไปหาบอกให้เอา scrap มาแลกน้ำมาแลกน้ำมาแลกน้ำผลไม้เออ
น้ำผลไม้เหรอ
scrap อะพวกพวกเชือกพวกที่อะไร
อ๋อไอ้มึงมึงมึงเห็นมึงเห็นหลอดมึงมึงเห็นหลอดซ้ายซ้ายบนบ้างมันเพิ่มเรื่อยๆเพื่อนแสดงว่าในในนี้อากาศเป็นพิษเพื่อน
มอน
ไอ้ไอ้นนท์ไอ้เหี้ยมึงซื้อไก่มาหาพ่อมึงไม่มีไฟฉายเลยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไง
เออไอ้เหี้ยกูไม่รู้เกมนี้เล่นไงตัดกูเล่นกัน
ไอ้นนท์ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปด้วยกันดิเฮ้ยแต่ไอ้มองตา
อ๋อไอ้เชี่ยแม่งโคตรเหมือนมอนเลยเสียตามึงอะ
มองต้องมองตากันว่ะไอ้เหี้ย
ไอ้มันเหมือนเล
มันมีสามคนนะเว้ย
มันเหมือน Lethal Company เลยวะ
ไอ้แต่มองไม่เห็น
เฮ้ยนี่กูตายยังอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ยมันอูก้าอูก้าใส่ด้วยตัดไปแล้ว ไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันแดกเพื่อนกู ไอ้เชี่ยทำไงอะ
เอ้ยมัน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 เอามันเอาไอ้กลางไป ซ่อนมันเอา
I am am dead dead
มันเอาไอ้กลางไปซ่อนมันมันเอาไอ้กลางไปซ่อน
ยังยังยังไม่ตาย
เฮ้ยเฮ้ยกูไม่ตาย
มันมันมันผีมันมีผีซ่อนในในในริโป้อะน่าจะเป็นผีซ่อนมั้ง
เฮ้ยเลือดเลือดเลือดกูยังดีอยู่นะ
นี่มานี่ดิมามา
แป๊บนึงปิดไมค์ในที่ก่อนแป๊บนึง
แป๊บนึงปิดไมค์ในที่ก่อนแป๊บนึง
ทางเข้าก่อนก่อน
เหี้ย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 
มึงโดนมึงโดนมันขโมยเอ้ยมันอยู่มันอยู่ไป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 
ไอ้อย่ามองหน้ามันหรอ
ไม่รู้กูไม่รู้ไอ้เหี้ยเรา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 ลองไปสำรวจในนี้ก่อน มันเมากูแล้วเมากูแล้ว ต้องทำไง หนียังไงวะ
ยังยังยังไม่ตาย
มันหนียังไงอ่ะ What the fuck เปิดเปิดไม่ได้ เราไม่ได้หาอะไรอ่ะ อ๋อ สีอะไร ไอ้ Little Company เหมือน Little Company เลยครับ อ๋อ Little Company ไอ้เหี้ย มีโหลดเกินก็แมปดูหน่อย
ไอ้ ไอ้เชี่ยมันไม่ใช่ไอ้โดน
อ่ะเรียบร้อยมันแตกไอ้ปอด เรียบร้อยเพื่อนมันตาย
เนี่ยแล้วมันมีเสียงมึงด้วย I am dead พ่อมึง
เพื่อนมึงเหรอ ใช่มึงปะเนี่ยเพื่อน ไอ้การ
กูเปิดไอ้นนท์ไปนนท์ไอ้นนท์เปิดเปิดประตูไว้
ไม่ไม่ใช่เพื่อนกูแล้วไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
ประตูเปิดประตูเปิด
ตูเปิง
เขาไม่ได้หาอะไรอ่ะ
เปิดประตูเปิดประตูประตูเปิดประตูเปิดแล้วประตูเปิด
แสดงว่าแสดงว่ามัน
ประตูเปิด
ประตูเปิด
แสดงว่ามันไอ้นี่เว้ยไม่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 กูคิดว่ามันเออมัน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 เรียนเสียงเราได้ใช่แต่ว่ามันมันบันทึกเสียงเราตลอดเวลาเข้าใจปะ
มันก๊อปเสียงได้ไอ้เหี้ย เออมันจะพูดคำเดิมซ้ำอ่ะ
ใช่ ว่าแอบยังไงอะใช่อย่างนั้น
มันนั่งไม่ได้ล่ะแต่เกมมันมืดอ่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันกดทั้งแบบ กดนั่งไม่ได้กดกระโดดก็ไม่ได้
ร้อยเก้าโมงเช้าเฮ้ยไปไปไป
ไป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 
โหแล้วกว่าจะหาได้
ลองนี่ลองนี่ลองนี่ลอง
เนี่ยคือโอเปอเรเตอร์เอาไว้เชื่อมนอกนอกยานวะ
ถ้าเอาไม้ค่าพิษเรามันสูงอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวมันตีมันตีได้เริ่มของรถปะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย อะไรอะ
ไม่ค่าค่าพิษมันสูงไหม
เออมันสูงขึ้น
ไม่สูงเลยสองนิดเดียวอ่ะ
อ๋อนี่ไงไอ้เหี้ยนี่ไงนี่ไงมันมันนำมามันนำ
นี่เกี่ยวที่อะไรของกูจะเต็มหลอดแล้ว
ใช่เหรอ
มาขายมันมาขาย ของกูก็จะเต็มหลอดแล้ว
แม็กจุ้ยแม็กจุ้ย
กูไม่เต็มหลอดเลยกูเพิ่งขึ้นเลย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอกูเจอกูเจอตัว fake กูเจอตัว fake เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ตัวปลอมกูได้ตัวเสร็จตัวปลอม
ยังยังยังไม่ตายเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
ข้างหลังข้างหลัง
ไอฟอร์ไอฟอร์มัน fake มึงอะ
เฮ้ยอยู่ด้วยกันนะเว้ยเล่นไม่เป็นนะเว้ยเฮีย น้ำผลไม้เหรอ
ไอฟอร์ข้างข้างหน้ามีตัว fake มึงอะ
เฮ้ยไอ้เชี่ยมันแดกเพื่อนกู
อุ้ยอุ้ยกูอยู่นี่ใครไอ้ไอ้นี่ใครเนี่ย
ไอ้เชี่ยทำไงตัวมันดีอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูโดน
ใคร กูไปอ่ะอุ้ยอ้าวเหี้ยมันตามมาข้างนอกด้วยเหรอ มันตามมาข้างนอกเลยด้วยเหรอ ที่เราเก็บอะ
แต่หลุดเร็วมาก
เหี้ยการเอาไว้รอสัตว์เหี้ยมันมันโหดจังวะเหี้ย
เออไอ้ที่เกมมันเกมมันโหดเออ
มันวิ่งมันวิ่งมีเหนื่อยไหมเนี่ย อุ้ยเชี่ยเกมไม่ดีว่ะเหี้ยเกมเกมเออแต่เกม
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยการมันรู้แล้วไอ้
เหี้ยมันก๊อปเสียงแบบ
เหี้ยการมันรู้ การมันรู้ไอ้เหี้ยมันไปแล้วเนี่ยมันรู้ไอ้สัส การแม่งรู้ดีว่ะไอ้เหี้ยการแม่ง
พวกมึงตายใช่ไหม
เหี้ยการมันหลู่ดีว่ะ
ใช่เหี้ยเฮ้ยใครแดบปะใครแดบปะเฮ้ยเมื่อกี้คุณแดบอะไรอ่ะ
กดเลขหนึ่งไง
ไม่มึงมึงกดกดกดช่องว่างเรากดช่องว่างแล้วคลิกซ้ายอ่ะไอ้คลิกเลขหนึ่งเลขหนึ่งเออเลขสอง
เออกูรู้อยู่กูรู้
ได้
เฮ้ยแต่ว่า
เออไงกู กูจำข้อความที่มันพูดกันได้
แล้ว เกมมันเล่นเกมมันเล่นแลที่เล่นยากอยู่นะไอ้เหี้ย
เฮ้ยแต่พิษกูจะเต็มแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ไม่ ไอ้นนท์
ไปไปไปนี่บ้านนนท์
มึงเอา scav scav มาแล้วไอ้ที่เอามาทำไมเนี่ย
ฝั่งเนี้ยฝั่งขวา
ฮะอันนั้นกูไม่รู้ว่าคืออะไรไอ้เหี้ยกูไม่ได้เอามา
ไอ้นนท์ถ้ากูทำเงี้ย อ๋อกูรู้แล้วอะไร
คืออะไร
ลบพิษ
อ๋ออ่ะลองลองลองอีกรอบลอง
เฮ้ยอยู่บนยานเราลบพิษเอาไปขวาไปขวานู่นไปขวา
พิษ
อ๋อ
แรกแล้วก็คิด
อ่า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 เข้าใจเข้าใจเข้าใจอุ้ยเหี้ยอยู่ข้างนอกพิษมันก็ขึ้นกว่ากัน
โอเคโอเคโอเค เฮ้ยเราเราเราต้องใช้รหัสลับปะ เราต้องใช้รหัสลับปะ
ฮะ
เราต้องใช้รหัสลับคุยกันอะ
มันก็พูดตามเราอยู่ดีเพื่อนมันพูดตามเราอยู่ดีเพื่อน
เออ
ไม่ถ้าสมมติมีคนถามว่า มึงมึงใครอ่ะมึงต้องตอบมาเลยอ่ะ
เออ
โอเคได้ได้ได้
เฮ้ยไอ้สว่างอย่างวะเฮ้ยขวานี้ไม่เคยไปปะเนี่ย
เอามา ไปเลยไปเลยลองไปลอง อยู่อยู่อยู่กันไปกับกลุ่มนะไอ้เหี้ยอยู่กันเป็นกลุ่มนะฮะ
เฮ้ยนนท์
เอออยู่
เฮ้ยอันนี้รหัสลับปะ แปดแปดสี่หนึ่งสาม
มีโล่แปดแปดสี่หนึ่งสามสี่เก้าแปด
แปดสี่สามสี่เก้าสอง
มันให้ขามันให้หาอะไรอ่ะไอ้เหี้ยการหายไปแล้วการไปไหนวะ
มีของให้เก็บกูยังไม่เคยเจอของเลยนะ ไก่นี่ไงนี่
เออ
เปิดตัวละเปิดตัวละเปิดตัวละ
ตู้อะไรวะ
อันนี้อะไรไอ้เหี้ยกดไม่ได้
ไม่ประตูด้วยเหรอวะ
อุ้ย
เฮ้ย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 อะไรอ่ะ
ภาพพิษมันขึ้นไวยังวะ
นี่อยู่หน้านี่อยู่นี่
แล้วจุดประสงค์ของเกมนี้คืออะไรกูกูเองกูเองกูกูกู
แน่นอน
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้การสวย
ไอ้เกมโอ้โหเหี้ยเกมนี้มันให้กูหาอะไรเนี่ย
เออ
หานั้นเราหาเราหาได้ครบร้อยเก้าสิบบาทเห็นกูเห็นอยู่
ไม่ไอไอไอน่าจะได้โอเคไฟจราจรว่ะเฮ้ยเรามีไฟแล้วเพื่อน
ไม่เนี่ยไอ้นนท์มันดูนี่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 
อะไรอะไรอะไร
ไอ้คนนี้เหมือนเอาไว้ใส่เลขวะไอ้เนี่ยเนี่ยมีโค้ดโค้ดอะไรโค้ด
เออ
machine อ่ะ
เอาว่าเราเรามีไฟ
เร็วหลอดหลอดกูจะเต็มแล้วหลอดหลอดกูจะเต็มแล้วหลอดกูจะเต็ม
หลอดกูก็จะเต็มเหมือนกันนี่ฮะ ลองลองลองไปเลย
กูแจกแล้วหลอดกูเต็มหลอดกูมั่งกูหลอดกูเหลือเยอะเลย
นี่ทางกลับปะเนี่ยที่กูลงลงลืมลืมแล้วตอนนี้ ไม่ใช่วะทางตันวะเพื่อนกลับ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 ทางตันทางตันทางตัน
ใช่ที่ทางกลับ ตันตันตัน ไม่ตันไอ้นนท์ไม่ตันนะเว้ยข้างหลังไปได้อีก
ใช่เหรอเออกลับกลับก่อน
เออแต่กลับเถอะ
กูเช็คเป็นวันละแล้วแหละที่ตอนนี้
เกมเหี้ยอะไร
กูเช็คทุกมุมเสาอ่ะ อุ้ยอ่ะกูตาย
มึงมาหากู
ไอ้เชี่ยมันตายหมด
ไอการต้องวิ่งแล้วไอการหนียังไงอ่ะ
มัน
ไอการต้องวิ่งแล้วไอการมันต้องวิ่งแล้วเปิดไม่ได้
กูไม่แตกกูอยู่นี่
เพื่อนมึงเหรอ
มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย
ใช่มึงวะเนี่ยเพื่อนอ๋อ
มึงใครเนี่ย
ตัวปลอม
มึงใครเนี่ย
เออ
ไอ้เชี่ยมันเขาเสียงแบบอย่างตัวปลอมเลยอะ
มึงใครเนี่ย
เออเฮีย
ไอ้การการอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอกูเจอกูเจอตัวเฟกกูเจอตัวเฟก
เนี่ย
อุ้ยเชี่ยมันก๊อปไอ้เชี่ยมันก๊อปเดือด
เฮ้ยอยู่ด้วยกันนะเว้ยเล่นไม่เป็นนะเว้ยไอ้เหี้ยเอ้ยอย่ามองหน้ามันหรอ
อุ้ยไอ้เชี่ยมันมันก๊อปเดือดจัดไอ้สัส
มันก๊อปแบบเดือดจัดเลย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมัน
อุ้ยเชี่ย
กูตุกฟักมันเขาโคตรเดือด
มันก๊อปมันก๊อปโคตรไอ้เชี่ยมันก๊อปโคตรเชี่ยเลย
ไอ้เชี่ยมันก๊อปอย่างเดือดอะไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยมึงเห็นไหมกูถามว่านนท์มึงใครไอ้เหี้ยไอ้ฟอร์บอกตัวปลอม
เออกูกูบอกว่าตัวปลอมที่เราครั้งนี้มันก็เป็นตัวปลอมอ่ะ ที่กูไม่ใช่กูนะเว้ยกูตายไปแล้วไงนนท์อ่ะมันบอกว่ากู
ไอ้
ปวดหัวเลย
ตัวปลอมอ่ะ
ไอ้เชี่ยมันโคตรเดือดอะ
ปวดหัวเลย
เราเราเราต้องไป
เชี่ยบอดแม่งโหดสัตว์
เออบอดมันโหดจังวะ
ไอ้นนท์ไหนวะ กูจะตายเองนะ
เอาแล้วเอาแล้วทำไมกูจะตายอะทำไมกูจะตายอะ
อะไร
นี่แหละ
อ๋อไอ้เหี้ยเราแพ้
เออตายเนี่ย
เราแพ้ไงเราแพ้เราแพ้เราแพ้ อยู่อยู่อยู่กันเป็นกลุ่มนะไอ้เหี้ย
ตายแล้วเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเอาเชี่ย
เก้าแปด
นะ
ตายแล้วมันเกิดเลยเหรอ
มันให้ขามันให้หา